บท Podcast เรื่อง ลิ้นมหาสเน่ห์ รักนี้เข้าใจได้ รายการ The Elderly สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Elderly พื้นที่เล็กๆ ที่อบอุ่นสำหรับหัวใจที่กำลังเติบโตไปพร้อมกับวัย วันนี้ดิฉันแนนซี่ เราจะพูดคุยกันเรื่องราวดีๆ ของชีวิตหลังวัยทำงาน ทั้งสุขภาพ กำลังใจ ความรัก ไลฟ์สไตล์ และมุมมองใหม่ๆ ที่จะช่วยให้ทุกวันของคุณเต็มไปด้วยความหมายและรอยยิ้ม ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางด้วยกันนะคะ ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ คุณผู้ฟังคะ เคยไหมคะที่รู้สึกอบอุ่นหัวใจ เพียงแค่ได้รับการสัมผัส แค่การจับมือ หรือกอดเบาๆ การสัมผัสไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกาย แต่มันคือภาษาใจที่ไม่ต้องใช้คำพูดเลยค่ะ ในวัยของเราความใกล้ชิดนี้ ยิ่งมีความหมายลึกซึ้งนะคะ มีงานวิจัยหลายชิ้นเลยค่ะที่ชี้ให้เห็นว่าการสัมผัสที่อ่อนโยนและปลอดภัย สามารถช่วยลดความเครียด เพิ่มการหลั่งฮอร์โมนแห่งความผูกพัน เช่นออกซิโทซิน ซึ่งดีต่อทั้งสุขภาพกายและใจอย่างไม่น่าเชื่อค่ะ วันนี้แนนซี่จะชวนมาคุยกันค่ะ ว่าเราจะใช้ภาษากายนี้ สร้างช่วงเวลาที่แสนพิเศษ ให้กับคนที่เรารักได้อย่างไร ให้กลายเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจ ที่ตราตรึงในหัวใจของกันและกัน ขั้นตอนแรกสำคัญมากค่ะ คือการสร้างบรรยากาศ คิดถึงความอบอุ่นเข้าไว้ค่ะ ไม่ต้องรีบร้อน อาจจะเริ่มจากการโอบกอดที่คุ้นเคยที่สื่อถึงความปลอดภัย หรือแค่จับมือกันเบาๆ ในขณะที่นั่งดูทีวี หรือจิบชาด้วยกัน พูดคุยกันด้วยเสียงที่อ่อนโยน มองตาด้วยความรัก ให้เขารู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกปลอดภัยที่สุด บรรยากาศที่ดีคือการปูทางสู่ความใกล้ชิดที่แท้จริงค่ะ เป็นการสร้างพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความไว้วางใจ เมื่อพร้อมแล้ว ค่อยๆเริ่มนะคะ กุญแจสำคัญคือ ความช้า ไม่จำเป็นต้องเร่งรีบไปที่จุดใดจุดหนึ่งทันทีค่ะ เริ่มจากส่วนบนๆก่อนที่ไม่ใช่ส่วนที่สุ่มเสี่ยง อาจจะเป็นซอกคอที่อ่อนโยน ลูบไล้เบาๆที่ใบหูที่มักเป็นจุดที่ละเอียดอ่อน หรือแค่ลูบผมสัมผัสเบาๆที่ไหล่ สัมผัสด้วยความรู้สึกส่งผ่านความรักผ่านปลายนิ้ว ความอ่อนโยนนี้คือภาษารักชั้นดีค่ะ จุดเหล่านี้มักจะเป็นจุดที่ละเอียดและเปิดรับสัมผัสได้ดี เป็นการเริ่มต้นที่ไม่กดดันค่ะ จากนั้นค่อยๆไล่ลงมาค่ะ สำรวจไปพร้อมๆกัน บริเวณหน้าอก หน้าท้องที่เป็นศูนย์รวมความรู้สึก หรือแม้แต่ช่วงขาด้านในและข้อพับด้านหลัง ซึ่งเป็นบริเวณที่มักถูกมองข้าม แต่มีความรู้สึกพิเศษ จุดเหล่านี้ก็มีความรู้สึกพิเศษที่รอการค้นพบ การสัมผัสไม่ใช่แค่การลูบคลำ แต่เป็นการถามไถ่ผ่านร่างกาย ว่าเขาหรือเธอรู้สึกอย่างไร ชอบแบบไหน ฟังการตอบสนองของร่างกายกันและกันและกันคะ สัญญาณเล็กๆ น้อยๆ จากร่างกาย คือการสื่อสารที่ซื่อสัตย์ที่สุด การใช้ลิ้น การจูบ หรือการเล้าโลม ก็เป็นส่วนหนึ่งของการสื่อสารนี้ มองว่านี่คือการแสดงออกถึงความรัก ความห่วงใย และความต้องการที่จะทำให้คนที่เรารักมีความสุข ไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยค่ะ หากทำด้วยความเข้าใจและเคารพซึ่งกันและกัน สิ่งที่ต้องจำไว้เสมอคือ อย่าเร่งรีบค่ะ การรีบพุ่งตรงไปสู่ช่วงสำคัญ อาจทำให้อีกฝ่ายตกใจ รู้สึกไม่พร้อม หรือขาดความผ่อนคลาย การค่อยเป็นค่อยไป การใช้เวลา การให้ความสำคัญกับทุกสัมผัส คือสิ่งที่ทำให้ช่วงเวลานี้พิเศษยิ่งกว่าเดิม มองว่านี่คือการดูแลหัวใจของคนที่เรารัก การมอบความสุขทางกาย ควบคู่ไปกับความสุขทางใจ ไม่ใช่แค่กิจกรรมทางกายนะคะ แต่มันคือการสร้างความทรงจำดีๆ ที่เต็มไปด้วยความรัก คุณผู้ฟังคะ ความสุขในความสัมพันธ์ โดยเฉพาะความใกล้ชิดทางกาย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเทคนิคที่ซับซ้อน หรือต้องแป๊ะตามตำรานะคะ แต่มันคือความตั้งใจที่จะมอบให้ด้วยความรัก ความเคารพในร่างกายและจิตใจของอีกฝ่าย ฟังซึ่งกันและกัน และความอ่อนโยนที่ส่งผ่านสัมผัส ทุกการลูบไล้ ทุกการกอด การที่เราเปิดใจรับฟัง สังเกต และสื่อสารกัน ทั้งด้วยคำพูดและภาษากาย คือสิ่งที่เปลี่ยนสัมผัสธรรมดาให้กลายเป็นความรักที่ลึกซึ้งได้อย่างแท้จริงค่ะ ในวัยนี้ความใกล้ชิดนี้ ยิ่งช่วยเติมเต็มชีวิตให้มีความหมายมากขึ้น เป็นส่วนสำคัญของความเป็นอยู่ที่ดี และความสุขในระยะยาวของชีวิตคู่นะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ใช้เวลามาร่วมพูดคุย และแบ่งปันช่วงเวลาดีๆ ไปด้วยกันนะคะ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจ ที่จะเติมเต็มหัวใจ และช่วยให้ชีวิตหลังวัยทำงานของเรานั้น อบอุ่นและมีคุณค่าในทุกๆวัน อย่าลืมติดตามรายการ The Elderly เพราะทุกตอนเราตั้งใจพูดจากใจเพื่อหัวใจของคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจให้ดีนะคะ
The candle flickers in the midnight air.
สวัสดี ค่ะ
Your perfume lingers, but you're not there.
I trace the letters of your name on dusty windows filled with pain. I reach out but touch only air, lost in a world where you don't care. Shadows on the wall, dancing so slow, like the love we had now letting go. Shadows on the wall, fading away, like every promise you made that day. Moonlight shines on an empty chair. Your voice still lingers, but you're not there. I close my eyes, but I still see the way you used to look at me. I reach out but touch only air, lost in a world where you don't care. Shadows on the wall, dancing so slow, like the love we had now letting go. Shadows on the wall, fading away, like every promise you made that day. I close my eyes and hear your call, but love is just a shadow on the wall.